จะตื่น ลองส่งมาลองส่งก่อนนั่นแหละ เดี๋ยว มันก็ตัดไปโหลดไม่อีกเพราะว่าตัวนี้ข้างในก็บ่บาดหัว เนี่ยลองส่งก่อน
มันสิเป็นอุ่นอยู่หัวแต่เนาะแต่เรื่องดี โกนคิ้วนำบ่ บวชแล้วเพียงไร
อย่าโกนนั้นบ่มีดอกคิ้วสิโกน
บวชแล้วเพียงไร
ข้างบนจะบ่อยมันสั่นแห้ง
ก็อย่าเล่มคักปานนั้นก็ได้เด็กน้อยนั่น
อืมบ่ บ่ร้อนคักก็ได้แต่ว่าตัดได้
เขาบ่เฮ็ดหลอนปานนั้น
อ๋อเสียคือสร้าง ยังไปเนี่ยตัดบ่ได้เนี่ย
เอาเอียงจั่งใดเนาะก็มาเอาทางพี่ตัวบัด เอาคือทางไปก่อนตัว
จงลากไส้ไปติ <laughs> จงข้างหลังนี่ลากไส้ติ เออเป็นตาสระผมง่ายคือกัน หลังหูต้องบีบ
ลาตัดผมมาโลด
โอ้พ่อใหญ่นี่ก็ยังมาหนีบเข้าหูหลานคักให้เนาะ
ต้องบีบ ว่ามันต้องบีบ
บ่เป็นหยังกันไกลอันนี้บ่ได้นั่นไม่
บีบหลังหู
จักล่ะ
ติดหนังติดหยังบ่เป็นหยัง
ย้านเป็นคือพ่อเสียกูจับหูเขา
บ่ อันนั้นกันไกลเนาะ เออหากอันนี้ก็ได้
โอ้ย
ขี้เกียจกันไกล
<laughs> เดี๋ยวคนตัดแล้ว
ตัดจากพี่มา
คุ้มนี่ดีว่ะ
เปิดข้างไปซั่น
เปิดข้างนั่นล่ะเอาซ้ำนี่เลยเนาะ
<laughs> เปิดข้างลากไส้
มาพี่
ข้างหลัง เอาอันนี้ก่อนไหม ข้างนั้นแล้วแหละอันนี้มันจะตัดได้ถ้าว่าหัวให้หัวขึ้นเจ้าต้องอุ้มพาดบา พาดบาแบบนั่งอีพาดเอา
นี่เขาเฮียงขี่แล้วอีนางอีบ
ขาลูกกูเป็นไดเท่ากันนะ
อืม
ตัดตัดก็เป็นหยังดอก
ดึงออกนั่นตัดบ่ได้ครับนี่
เอาพี่ก่อนตัวเฮ้ย
เดี๋ยวเห็นหงเมิดขึ้นเมิดครับ
เออเอา โอ้
บอกว่าดึงอันนี้ออกก่อนแม่นี่ นี่นี่คุ้มพรมันจะตัดได้ ตาดึงออกโลด
พอละ มันสินานได้ขึ้นเด้ตัดสั้นคักเลย